กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกต้นไทรกันครับ สิเฮ็ดปลูกต้นไทร จะทำบอนไซครับ นี่ครับ นี่จะ ก่อนที่จะนั่นก็เตรียมดินไว้รอแล้วครับ นี่ครับ เตรียมดินในกระถางไว้ถ่าแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็สิไปเอาเขาไปล้างออกนะครับเนาะ เอาไปล้าง ครับผม เดี๋ยวจะก็ไปล้าง ล้างเอาฮาก เหลือแต่ฮากแล้วเราจะมาคัดเอาฮากมันมา อันใดเป็นอันใด ฮากใดสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ สิเอาตัวใดไว้นะครับเนาะ จะติดตามกันต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง ลากฮากมาแล้วครับ ล้างเอาดินเอาหยังออกครับ บางฮากเราจะไปดูจัดทรงฮากครับ ตัดรากฝอยครับ แล้วก็สิตัดต้นมันพร้อมเลยครับ ตัดต้นพร้อมเลยครับผม เนี่ย ตัดต้นออก กิ่งต้นไทรต้นนี้ผมซื้อมาในราคา 30 บาทครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตัดแต่งฮากจั่งใด ติดตามกันต่อไปครับผม จะทำบอนไซ ซื้อต้นไทรมา จะทำบอนไซ เป็นคำพ้องเสียง <laughs> ฮ่า เห็นไหมครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิเคียง อันไหนเป็นฝอยครับ เป็นฝอยๆ ก็สิตัดออก ยาวหลายก็บ่ดี ไป อย่าดิ้นอย่าหาว จะต้องไว้เลย เออ อยากต้องไว้ปะนี่ ไทรนี่ <coughs> เป็นอิหยังที่แบบทนครับ สมมุติตั้ง ส่วนต้นไทรนะครับผม ทั้งต้นเนาะ มีรากแล้วก็มีต้นนะครับ พวกปลายๆ นี่ผมสิตัดถิ่มครับ ผมสิตัดถิ่ม ตัดถิ่มอาจจะเอาไปซ้ำให้มันติดต่อกับนั่นไปนะครับเนาะ ตัดเลยนี่ ตัดเผื่อไว้ครับนี่ เผื่อไว้ส่ำนี้ พวกนี้ก็สิจัดทรงออกไปตามนี่แหละครับ ตามลายตามสายมันเนี่ย ผมมีไอ้ท้องเรือ ก็ใส่กรรไกรตัดกิ่งธรรมดาเนี่ยครับ ตัดออกเลยนะครับ เหลือไว้แค่นี้ แล้วทีนี้ก็จะเอาก้อนหินนี่ครับ มาเรียงไว้แบบนี้ครับ เรียงครับ ครับ ผมสิโชว์โขดราก โขดรากฮากมันนี่ครับ นะ พี่น้องมาลุ้นซอยกัน สิเป็นให้บ่ ตั้งจังซี่ครับผม เสร็จแล้วก็สิเอาดินมาครับผม ดินก็เป็นดินแกบครับ ดินดำดินปลูกนะครับ ที่มันมากับถุงเขาเนี่ยแหละ บึ้มโลดครับ นี่ครับ นี่ มีไส้เดือนด้วยพี่น้อง เห็นบ่ เออ เอาลงไป ลงไป บักหล่า ลงไป ลงไป เออ ลงไป ลงไป ไม่ ให้อยู่ยังหนีไหมล่ะ ให้อยู่ข้างล่างโน่น เอาลงไป ลงไป ลงไป มุดลงไป มุดลงไป นี่ ลงไป ลงไป เอ้ย กดครับ กด กด ผู้ลางคนว่า เอ้า ไปล้างฮากมันบ่ย้านมันตายบ่ มันบ่ตายเด้ครับเด้ ต้นไทรต้นโพธิ์ อาจารย์หลายๆ ท่าน ท่านบอกว่า ท่านเว้าเป็นแบบคล้องจองกันเด้ครับ มันจะมีไม้อยู่สี่ชนิดครับผม โพธิ์ ไทร ไกร กลาง ไม้สี่ชนิดนี้ครับ เป็นไม้ที่อึดที่ทนครับผม แต่ที่การที่ผมสังเกตอยู่ ผมก็ว่าแม่นความอาจารย์เพิ่นเว้าครับผม ต้นโพธิ์ที่ผมเอามาปลูกนี่ ผมเอาไว้ ถอนมาตั้งแต่เช้า เอาไว้หลังรถครับ ตากแดดอยู่เบิดมื้อครับ ตอนแลงพี้ครับ ผมก็ได้เอามาปลูกครับ พอเอามาปลูกแล้วมันแบบติดครับ ก็ถือว่ามันทนของมันตามสภาพครับผม ดินไม่พอ ลงอีกนะครับ กดอีกครับ นะครับ ตัวนี้ก็ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรดน้ำ รดน้ำแล้วมันก็ถามมันสิยุบอีกครับ มันจะยุบอีก ยุบลงอีกครับ เอาใส่มาอีก เพิ่มอีกครับ เดี๋ยวสิเอาไปหดน้ำครับ เอาน้ำมาหดครับผม ตามมันนะผม เอาน้ำมารดเนาะ พี่น้องก็สังเกตดูครับนะ หดน้ำนะครับ ยุบลงบ่ เห็นไหมครับ รดน้ำแล้ว อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็รอให้เขาติดแล้วครับ อันนี้ รากมันก็จะโชว์ครับ พวกนี้ก็สิดัด ดัดไปตามทรงครับ ธรรมชาติของเขาแหละ ได้ทรงโค้งแล้วครับ รากก็จะโหย่ง พอรากโหย่งมันก็จะดูสวย ส่วนตัวนี้เราก็จะเอาลวดมาเข้าลวด แล้วก็จะดัดให้มันได้ 45 องศาตามตำราครับผม นี่ ตัวนี้ก็รอให้มันงอกมาใหม่ เป็นอันเสร็จพิธีครับ มื้อนี้ครับ